สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC สุผู้สุคนครับ มาพ้อกับบ่าวตึงเป็นวันที่ 28 กรกฎาคมครับ มาเบิ่งงัวงามครับพี่น้องครับ งัวตัวนี้ให้ลูกงามงามครับพี่น้องครับ ลูกเพศเมียอายุ 3 เดือน 3 เดือนนิดๆครับพี่น้องครับ จักหน่อยแม่ก็ขึ้นแล้วครับ หนังย่นๆนะครับ ลำตัวยาวครับลูกครับ ลูกงามแฮงครับตัวนี้ครับ เป็นลูกเพศเมียครับ อุ้ยครับ งามเป็นงามครับ แดงสดๆเลยครับลูกครับ เงาหางใหญ่ๆครับพี่น้องครับ โคมนี้แม่ลูกโคมนี้ครับ บ่าวตึงเปิดราคาไว้ครับ 58,000 ครับพี่น้องครับ 58,000 ครับ ไกลๆโทรมาได้ครับ แม่ตัวนี้เพิ่งได้ลูกสองโตครับ อันนี้เป็นลูกตัวที่สองครับ ลูกเพศเมียตัวที่สองครับ โอ้ งามแฮงครับตัวนี้ครับ จักหน่อยก็ได้ 3-4 หมื่นนะครับ เลี้ยงไปอีกจักหน่อยครับ ลูกเพิ่นครับ แม่ก็เนื้อหนังดีครับ หนังหนาครับ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับ แม่เพิ่นครับ ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้เพิ่นทำวัคซีนมาแล้วครับ โคมนี้ทำวัคซีนมาแล้วครับ แม่กำลังเหลื่อมครับพี่น้องครับ กำลังเหลื่อมครับแม่ครับ จักหน่อยก็ขึ้นแล้วครับแม่ครับ ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับ แม่ท้ายสูง 130 ครับพี่น้องครับ 58,000 ครับ โคมนี้ครับ น่าเลี้ยงครับ งัวสดใสครับ น่าเลี้ยงครับ เบิ่งนะครับ ลูกเพิ่นครับ จักหน่อยแม่ขึ้นแม่สมแม่ท้องนี่ก็ 60,000 ปลายแล้วครับ โคมนี้ครับ ได้ครับพี่น้อง 60,000 ปลายแล้วครับ โคมนี้ครับ จักหน่อยลูกสาวก็ใหญ่ครับ 3 เดือนนิดๆครับ ลูกสาวครับ สีดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ นมสี่เต้าครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับ พวงหางสีดำครับ เพศเป็นเพศดำครับ ลำตัวยาวโครงสร้างใหญ่ครับ ที่สำคัญคือลูกสาวเพิ่นงามแฮงครับพี่น้องครับ เงาหางใหญ่ๆเลยครับ เพศดำมาทั้งสองครับ น่าเลี้ยงครับ งัวโคมนี่ครับ เชื่องครับ ฮู้ครับ บ่ดื้อบ่ซนครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นลูกตัวที่สองของเพิ่นครับ ท้ายสูง 130 ครับแม่ครับ ให้ลูกงามแฮงครับ เบิ่งนี่ครับ ใหญ่ไวครับ งัวน้อยตัวนี้ครับ งัวอยู่กับบ้านบ่าวตึงนี่แหละครับ นี่ครับ เบิ่งครับ เล็บงามครับ เล็บดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ เล็บงามครับ 58,000 ครับ โคมนี้ครับ ใครสนใจครับ ไป ไป ย่างไปทางพุ้น ไป เบิ่งแม่ครับ จมูกสีดำครับ เบิ่งลูกสาวครับ น่าเลี้ยงครับโคมนี้ครับ 58,000 ครับ น่าเลี้ยงครับ ไกลๆโทรมาได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งเองครับ ไปไปไป ไปใกล้ๆ ภายในคอกครับ บรรยากาศในคอกครับ สดๆเลยครับ สีดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ งามครับลูกครับ ใหญ่ไวพร้อมครับ งัวน้อยตัวนี้ครับ 58,000 ครับ ไกลๆโทรมาได้ครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งเองครับ โคมนี้ครับ บือลึงย่านๆเลยครับ แม่ลูกโคมนี้ครับ น่าเลี้ยงครับพี่น้องครับ งัวหูๆแนวนี้ครับ สีแดงทั้งงัวสดนำครับ เพิ่งได้ลูกตัวที่สองครับ ลูกเพศเมียงามๆเลยครับพี่น้องครับ เพศเมียมึงนะครับ นี่ครับ บ่โดนเดี๋ยวแม่ก็ขึ้นครับ เบิ่งรายละเอียดนำกันหลายๆครับ ลำโตยาวทั้งแม่ทั้งลูกครับ ไปไปไป เชื่องครับ เชื่อง ไป พูด สุดท้ายนี้ครับ ใผสนใจก็โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ 58,000 ครับ โคมนี้ครับ มื้อนี้มีมาฝากพี่น้อง FC หนึ่งโคมครับ 58,000 ครับ เป็นงัวลูกตัวที่สองนี่ครับ เป็นลูกตัวที่สอง บ่ผิดหวังครับ โคมนี้ครับ ราคาเบาๆเลยครับ จักหน่อยแม่ขึ้นก็สมครับ 60,000 ปลายแล้วครับ โคมนี้ครับ ถ้าแม่สมครับ ตอนนี้บ่าวตึงเอาแค่ครับ 58,000 ครับ ไกลๆโทรมาได้ครับ ไกลๆส่งฟรีครับ ไกลบวกค่าน้ำมันไปอีกครับพี่น้องครับ บ่แพงดอกครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งเองครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเลยมาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม